หลายคนคิดว่าประเทศไทยแดดร้อนแรงขนาดนี้ มันจะต้องผลิตกระแสไฟฟ้าได้เยอะแน่ๆ แต่รู้หรือไม่ว่าถ้าความร้อนสูงเกินไป อาจจะทำให้แผงโซลาร์เซลล์ทำงานได้แย่ลง ด้วยแดดอันร้อนแรงของประเทศไทยในช่วงหน้าร้อนพีคๆ อาจสูงสุดได้ถึง สี่สิบสอง องศา ทำให้ยิ่งอุณหภูมิสูง จะทำให้แผงเกิดแรงดันไฟฟ้าลดลง ส่งผลให้พลังงานที่ผลิตได้น้อยลงทุกๆ หนึ่ง องศาที่เพิ่มขึ้น อาจลดประสิทธิภาพลงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และที่แย่กว่านั้น อาจเกิดฮอตสปอตหรือจุดร้อนสะสม ที่ทำให้แผงโซลาร์เซลล์เสียหายเร็วกว่าปกติ และไม่ใช่แค่แผง อินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่ก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วย ทำให้อายุการใช้งานสั้นลง ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไป วิธีการแก้ไข การติดตั้งแผง ควรจะมีการเว้นระยะช่องว่างระหว่างแผงกับหลังคา เพื่อการระบายความร้อนใต้แผงได้ดีขึ้น และการเลือกแผงโซลาร์เซลล์ที่ได้รับมาตรฐาน ที่สามารถทำงานได้ดีในอากาศที่ร้อนจัด และหมั่นทำความสะอาดแผง เพื่อป้องกันการเกิดจุดฮอตสปอตปีละสองครั้ง ส่วนการติดตั้งอินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่ ควรติดตั้งในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเท ไม่ควรติดตั้งในพื้นที่ที่แสงแดดส่องถึง ทรีน่าโซล่า แผงโซลาร์เซลล์ที่ได้รับมาตรฐาน และได้ผ่านการทดสอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความทนทานจากลูกเห็บ แรงลม แรงกดทับ และยังสามารถทำงานได้ในอุณหภูมิที่ต่างกันสุดขั้วที่ ลบสี่สิบ องศาถึง แปดสิบห้า องศา ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นควรที่จะเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่ได้รับมาตรฐาน เพื่อที่การใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และแข็งแรงทนทานนะคะ